ดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับส่องสายฟ้าพารวยเนาะครับผมมื้อนี้ก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่วัด บ้านโนนเนาะครับเนาะวัดครูบาบ้านโนนเนาะครับผมงวดก่อนเพิ่นก็ ให้มาสองคู่ครับให้สอง สองเก้าสองหกเนาะครับเนาะเข้าสองเก้าเก้าสองเนาะครับผมเอาเป็นว่างวดนี้ไปติดตามเบิ่งนำกันเนาะครับว่า ครูบาเพิ่นสิให้เด่นตัวใด ให้ คู่ใดมาเนาะครับผมเอาไปเบิ่งนำกันครับผม
ท่านผู้ชม สวัสดีค่ะผู้ใดสนใจ ครีมกระทักไลน์เข้ามานะคะหนึ่งพันสองร้อยบาทแล้วก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณ นะฮะ เบียดติด ครูบาบ้านโนนนะฮะ สามโมปู
แม่น
อืมบาทนี่
มันไปใส่ตัวใด
อัน อัน
สามหนึ่งนี่
บ่มีเหล็กดับแม่นบ่ปู่มีแต่เหล็กมาแม่นบ่
อืม มันนั่นหนึ่งหนึ่งกับสามนี่มันมาตัวหนึ่งเดียวนี่
มันส้นกันบ่ครับปู่
มันหนึ่งโซนสามบ่โซนแต่ว่าสามมันนั่นมันเด่นกว่า
เด่นกว่าบ่ปู่
แม่น
สามเด่นเด้
ลองจับคู่ใส่กันเบิ่งเนาะ
อีกเสี้ยนหนึ่งมันคือว่า สามบ่มีเนาะ
อืม
อีกเสี้ยนหนึ่งเพิ่นว่าดับสามล้าง
สามนี่เฮ็ดจั่งใดก็อยู่
อยู่
เออ สามนี่
งวดที่แล้วกันสองเนาะค่ะเนาะ
อืม เอาจับให้สองคู่ ของเดือนสกาวตัวใดสั
เก้า
เก้าอีก
สามเก้า
ตัวเดียวรวด
กระทองเฮือนแล้วมันก็สามเก้าตัวเดียวเท่านั้นแล้ว
แม่น
อืม
งวดตรงนี้เก่าแน่นอนเลยงวด ฟันอยู่ที่เก่าตัวเดียวรวดแต่ว่าหาคู่เอาแต่ว่าเด็กๆตัวเด่นแต่น้ำปูนี่แล้ว
อืม นี่สามนี่แน่นอนโลดนี่คันจับคู่ถือ
งวดที่แล้วมันเป็นหลักหยังเป็นซองของปูเลยเป็นหลัก
หลัก หลักหน่วย
หลักหน่วย
<coughs> วันนี้มันสิป้าเป็นหลักสิบเลยได้นี่
แม่นบ่คะ
สามนี่
โอ้งามอยู่เด้ ตัวสามดีปัว เบ้
โอ้ยสามนี่คิดว่ามันนั่นอยู่แล้วนี่ให้เบิ่งมันก็ได้นี่
ย
นี่อันนี้ก็สองสาม สามสี่ สองสาม มาติดตัวนี้อีก หนึ่งสองสามนี่ สามมันโบโบเหลือแล้วสามนั่น
มาแน่นอน
เล่นเล่นตัวเดียวเลย
เดี๋ยวตัวเดียวเลย
อ่า
โอ้ย
หาเลขดับ
ใส่เลยเด้อ
ตัดคู่เอา
บ่มีดับดิ
อืม
ตัวมาแห้งบ่บ่มาอีหลีว่ะ
สามนี่คิดว่าเฮ็ดอะไรกับผู้แน่นอน มันก็สิคือกันกับสองอ่ะ
มีแต่คนมาบ่มาเนาะ
เออ
แม่นบ่สองกำลังอ่อน
กำลังอ่อน
แต่ว่ามันก็มาเห็นบ่ปู
<coughs> วันนี้เฮ็ดอะไรสามก็อยู่แน่นอนสาม
บ้านโนน ถ้าว่าสามารถดิ
อืมไปเช้าตัวใดก็ยากครูบา เพราะว่าสามกับหนึ่งนี้ ตัวใดตัวหนึ่งเลยเดี๋ยวนี้ แต่ว่าสามมาแห้งกว่าหนึ่งเดี๋ยว
มันเด หนึ่งสี่หนึ่งสี่หนึ่งเก้านู่นนี่เนาะ เมื่อวานนะ
อืม
แม่นบ่ถ้าหนูมีก่อนะ
เนี่ยตัวรองมัน ถ้าติดติดนี่มันได้กินแล้วแหละนี่
ศูนย์เป็นแต่คือวะ
มันศูนย์สามมันบ่มานี่แหล้ว
แม่นบ่มานำกันเนาะบ่
อืมมันมันบ่สิบ่มามันเป็น
หนูก็มักอยู่แต่ว่า
เลขเลขดับ
หนูคิดว่ามันสิบ่มาเข้าคู่กันนะ
อืม มันมันสามศูนย์มันเป็นเลขดับดิ
แม่นบ่คะ
แต่มันก็บ่แน่หรอกว่า
ค่ะ แม่นอยู่แต่ว่าเฮาเฮาเอาซุมที่เด่นๆมาได้ไหมค่ะ
อืม
เอาทูซุมที่เด่นๆมาให้มาแห้ง
<coughs> มาแห้งก็มีแปดกับเก้า สองตัว
พอมันดับแปดไปแล้ว
อืม
มันเป็นสูตรที่มานำกันเบิดเด้มันตรงกันเบิด
เออ มันแค่นี้แล้วนี่
เนาะ สามแปดสามเก้าที่ค่ะ
เออ
กับสามหนึ่ง
กับสามหนึ่งแค่นี้แหละนี่เลข มันบ่หนีไกลนี่ดอก
เนาะ เลขก็ใกล้สิออกแล้วเด้ วิ่งสาม
เพราะผู้ เออผู้ว่ามั่นใจสาม งวดนี้นะ
ตีตุกสูตรติบัวสาม สามตีสุกสูตร
สามนี่มันติดอยู่ หนึ่งสูตร สองสูตรสามสูตรสี่สูตร
ค่ะ
สี่สูตรติดสามเบิด
ตีสามเบิด อืม ห้องก็สิมาไล่ทวนใหม่เนาะมื้อนี้ก็สิมาหาเก็บงานทุกอาจารย์สำนักเมืองไปเคลียร์ มื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบสามแล้วเนาะค่ะ วัด ที่มันเด่นๆในเฮียนตัวใดเห็นไหม ที่ที่มันเคยถือเด้ที่ที่อาจารย์มันเคยเห็นมามันถือกันนะ
อืม
เฮาบ่ต้องไปเอาเลขดังก็เจ้าดอกแต่ว่าที่เฮาไป ทำมานี่ นึกว่า
มันก็ของปูสี่ศูนย์นั่นปูสี่ศูนย์มันให้ตัวใดสัตว์
สามแปดบ่เราให้บ่ ให้บ่สายฟ้า
จักแล้ว
เราให้หลักแดงบุ จำบ่ได้คือกัน
เพราะที่ว่าดังๆที่นั่นก็คือว่ามีแต่ปูสี่ศูนย์เท่านั้นกับปูสามแปดสามแปดก็จักเป็นให้ตัวใด
ค่ะ นี่แน่ล่ะมันให้ตัวใด ฮะ
บ่ฮู้คือกัน
จำบ่ได้คือกันเด้อคนนั้นไปทำ
หลายปู่หลาย
เนาะ ก็เลยมาคัดเอา
แต่ว่าของครูบาเขาไปใส่ของปูเฮ่บ่ได้
พูดบ่
เออ ใส่กันบ่ได้ใส่ยามใดที่ไปอาลาด
แม่นบ่
<laughs> บ่เข้ากัน
เพราะว่าเราก็ให้สามบ่งวดนี้
หือ
เพราะว่าเราก็ให้สามบ่
บ่ของเพิ่นก็สิให้สามบ่ ปู่ฮี
ไอ้นั่นนะ ใครลงไส้นะประตูปูประตูไส้น่ะบ่
บ่อันปู่สามแปดนั่นน่ะ
โอ้มันเข้ากันบ่ได้ติ
เข้ากันบ่ได้ พอจับใส่กันมาหลายปีแล้วกับของยมพ่อเฮมันบ่เข้ากัน
อืม
ของเพิ่นลางเทื่อก็ออกบนของครูบาเพิ่นออกล่าง เพิ่นของครูบาออกล่างของครูบาเพิ่นออกบนน่ะนะสิเอาเลขวิ่งมาใส่กันนี่มันใส่บ่ได้
อืม อ๋อ มันอยู่คนละตำแหน่งติอยู่คนละ
แม่น
ข้างบนกับข้างล่างติ
อืม
อ๋อ งามอยู่
ที่แน่ๆนี่รูดโลดนี่ผู้ใดอันอันนั้นน่ะรูดสาม
สาม มันยังสามอย่างที่ท่านได้มา
อืม
หาดิหาไปแต่มาว่าสามหา
สามห้านี่แต่ว่าห้าห้านี่มันกำลังอ่อน
เข้ากันได้บ่ งั้นบ่บัว
แม่น
เข้าไว้ก่อนติ
เออ
อย่าเฝ้ามาติ
มันกำลังกำลังมันอ่อน
ว่าแต่ว่าติดสามหลังวันนี้
สามศูนย์ก็มันบ่บ่นั่นแล้วสามสี่ก็บ่ได้สามสองก็บ่ได้
ค่ะแม่นค่ะ
แต่มันจักสิสามหยังบาดนี่ มันก็สิเหลือเท่านี้ตัว คันมันสิมานำกัน
แม่น แม่นค่ะ
แต่ว่าเก้ามันก็ผัดมาเป็นสองเทื่อแล้วบ่เก้า
เอารอบที่สามเลยเด้
ขนาด
การเห็นพระพร้อมนี่แล้วมันสินัวต้องมีเก่าแน่นอนเลยหาจับคู่บ่ถือทางบ่
ขนาดศูนย์มันก็ยังมาแล้วมาอีกมาแล้วมาอีกเนาะ
แม่นค่ะ
งวดกี่หันก็ว่าศูนย์สิบ่มาก็ยังโผล่ขลาดอยู่นี่
แม่นแม่นแม่นโอ้มันหลายงวดเลยเด้
ศูนย์หนึ่งสอง
มันเวียนอะไรมันอาจมันเวียนมันเวียนมาขึ้นบนเนาะ
อืม
หนูว่านะเวียนมาขึ้นบน
มันมีตัวเด่นนอกนอกจากเนื้อเนื้อหนึ่งสองสามนี่มาจับใส่โลดนี่ได้ตัวใดมากก็มาจับใส่ตัวนี้ หนึ่งสองสาม
อืม
มันบ่พลาดไหมบุ
ของปู่สมัครเป็นล่างบ่
มันนั่นตัวนี้มัน
ที่มันเด่นๆน่ะตามตามที่สถิติมันมาหน่อยที่ปู่ให้มางวดที่เราให้สองไหมคะ
มันนั่น ตัวนี้มันนั่น <coughs> มันแค่เป็นเลขติดซื่อๆติดติดบนล่าง
อ๋อ
อันนี้แต่นี่ตัวนี้มันสิมาล่างอยู่ตลอดนี่ตัวนี้ ศูนย์เก้าหนึ่งนี่
อ๋อ
ตัวนี้คันมามันสิมาล่างอย่างเดียว ตัวนี้ ถ้าติดเก้านี่ฮะก็บ่ต้องเล่นอันอื่นนี่เล่น
เก้าสามตัวเดียวแล้วเนาะ
เออสามเก้าเก้าสามนี่ก็คือเล่นล่างอย่างเดียว
มันออกสอง มันออกสองเก้ามันอาจจะออกสามเก้า
อืม สามหนึ่งหนึ่งสามนี่เขาก็เล่นล่างอย่างเดียวนี่เป็นเลขล่างไปเลยนี่
เนาะเอาไปล่างมาหลดเน้นล่างมาหลดนัว
เออ สามแปดเขาว่าดับแล้วก็ตัดทิมไปเลยแหละ มันเหลือแค่สองคู่
มันอาจจะดังอยู่แต่ว่าเฮาหันบ่มักแปดเนาะ
อืม แม่น
คิดว่า สามเตะ ซื้อลอตเตอรี่ไว้ว่าก่อสามเนาะโอ้เนาะว่างมึง
เออ
สามเก้า
มัน ว่าง่ายๆสามนี่มันอยู่แล้วเดี๋ยวนี้นะ แต่ครูบามัน จักว่าสิอยู่หลักสิบหรือหลักหน่วยแต่ว่าตามของครูบาเฮ็ดเนี่ยมันมันอยู่หลักสิบ สาม
มันคือมันอาจจะเป็นหลักหน่วยแล้วเพราะมันเป็นสามหลักแสนมันไปถือ มันที่เคยเห็นมาแต่ว่ามันมาหลุดไปแล้วเรื่องงวดเมื่อกี้นี่มันเป็น
อืม
หลักหยังอยู่หลักแสนน่ะมันบ่มี งวดก้อนๆมาแต่ว่าสิไปหาปู่เจ็ดสองอยู่งวดก้อนๆมันก็ไล่มามันก็มีหลักแสนมาตลอดเนาะเข้าคู่กันเข้าคู่กันแต่ไปเบิ่งนี่แนวทางเราอีกแนวทางนึงก่อน
แม่น เดี๋ยวคุมื้อนี้
คันคันเราคันเรามันตกลงนี่ก็ หนูสิเอาตัวเดียวเลยนะแต่ว่าก็หนูก็ซื้อไว้แล้ว
เออ มันเดี๋ยวนี้มันเลขรับมันบ่ค่อยบ่อยากอยู่ดอก
แม่นแม่นค่ะ
อืม
มันปีนี้มันแปลกเนาะ
แม่น
บัดนี้ฝันมามันออกกันข้างบนเจ็ดเก้าสามคนนี้
เออ
นั่นแหละเขาไม่ว่าเขานี่ตัว มาเขาก็เลยปูพอดีเลขสามมันมากพอดี ว่า
แต่ว่าให้ประหัตผัดสามแปดนี่ได้ตัวเดียว
ค่ะ
ให้ประหัต
มันก็ได้ตัวเดียวนั่นแหละมันบ่ได้เอาแบบแนวทางอื่นเพิ่นจะเจาะเอาตัวเดียวเน้นๆนะ
อืม
แต่ว่าเขาก็หาความเป็นมาความมันได้ถือเรื่องสินะให้ เอฟ ซี มันถือนำ มันสิไปเด่นมันสิไปดังโพดไว้ปู่เพราะมันดังมันก็บ่ออกบ่ถือจักเที่ย
เออ
เอฟ ซี มันก็ไม่มีโอกาสได้ถือจักเที่ยแหม
นี่แหละ
หนูว่านะ
เออ
เฮาสิเอาแต่ความมักก็บ่ได้ เอฟ ซี เพิ่นก็บ่มีตัวเลือกจังซี่แหมแม่นบ่ปู่ว่า
เออ แม่น
เพิ่นก็เลยบ่ถือ เอฟ ซี ก็เลยสิเสีย ดายว่าเอ้า
โอ้ยมันก็หลายตัวเนาะ
แม่นค่ะ
เบิ่งครูอาจารย์ครูสำนักมันก็
บัดนี้ก็สิมารวมกันเป็นตัวเดียวบัดนี้มันก็บ่ถือมันก็เสียเงินที่ต้องว่าต้องเบิ่งแนวแนวหลายแนวทาง
เออ แม่นอันนั้นเนาะ
อย่างน้อยเออมันก็ยังมีติดติดนี่ติดนี่ให้เพิ่นได้เลือกอยู่นะปู่
แม่น
คันเราคัดตัวเดียวสิเอา คือว่าสิบในหนึ่งนี่เอามันได้จับถือตัวใดปู่ว่าคันมันมาอีหลีแม่นบ่
แม่น
ก็คือเฮาเอามาเปรียบเทียบกันเบิ่งแล้วมัน
มาเปรียบเทียบเบิ่งเฮา
ค่ะ
ไปเบิ่งกับเลขเด่น ของอาจารย์ใดมันมีในนี่แม่นบ่เฮาก็ดึงสมมุติว่ามียี่สิบตัวบ่
แม่นค่ะ ค่ะ
มันติดในนี่จักตัวเฮาก็ดึงออกดึงออก
หนึ่ง
คัดออกทีละหน่อย
ความเป็นไปได้ของมันเนาะ
แม่น
แม่นอยู่ค่ะ
อาจจะไปเอาคู่โตคู่โตสิเฮ้อ
โอ้ย
ขายหน้าเลยนะ
แม่นค่ะแม่นความที่เฮาเป็นมันเป็นไปมาตามสูตรของเพิ่นเด้
เออ
แล้วเฮาก็มาใส่คือความเฮาคิดว่ามันสิมาจังซี่แม่ปู่
แม่น
ค่ะ ให้ เอฟ ซี เพิ่นเอาเป็นเลือกเป็นแนวทางเนาะ มันหาเพิ่นเออพอดีเพิ่นมักจังหวะบัดนี้คนมันมีความรู้สึกมักอยู่แล้วมันมาเห็นตัวนี้เด่นมันมันก็เลยสิไปนำตัวนี้หลายจังซี่นะหนูว่าแหม
เออ
แม่นบ่คือเฮาล่ะเอ้ามันบ่เข้ากับเลขเฮาตัวนี้อันนี้จังซี่
เออ
มันเฮ็ดให้เฮาเขวเด้ ลางเที่ยน่ะ
เออมันบ่มันบ่เข้าเฮาก็บ่มัก
ค่ะ
ครูบาคือกันคันเลขตัวใดบ่ตรงกับของครูบาครูบาก็บ่เอาเออ
นั่นล่ะก็จั่งซั้นแหล้วมันบ่ตรงเฮาก็บ่เอา
มันบ่ตรงเฮาสิเอาไปเฮ็ดหยังมันบ่เข้ากัน
เอาครับ
มันจับคู่ให้กันบ่ได้เนาะ
แม่นค่ะ
เอาสำหรับคลิปนี้สายฟ้าพารวยขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ